สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจช่างชัยได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมทในรถ Toyota Fortuner นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าเหลือกุญแจรีโมทเพียงชุดเดียวนะครับ ไม่สบายใจในการใช้กลัวหายในอนาคตจะหมดค่าใช้จ่ายในการทำเยอะนะครับ ลูกค้าก็เลยต้องการทำเพิ่มนะครับ เป็นแบบพับเก็บดอกนะครับ สวยทนเท่ทันสมัยนะครับ หลังจากที่เราลงโปรแกรมระบบ IMMOBILIZER แล้วก็รีโมทเสร็จแล้วเราจะมาทดสอบระบบให้ดูนะครับ สังเกตดูที่ไฟ Security นะครับกระพริบนะครับ เราเสียบกุญแจเข้า บิด on นะครับ ไฟดับนะครับ สตาร์ทติดนะครับ ดูที่วัดรอบนะครับ ระบบ IMMOBILIZER สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อก unlock นะครับ ใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่ อันนี้ดอกเดิมของลูกค้านะครับ ล็อก unlock นะครับ รีโมทกดได้เหมือนเดิมนะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ ไฟสีเขียวดับนะครับ สังเกตดูที่วัดรอบนะครับ ติดเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ Toyota Fortuner นะครับ ทุกรุ่นทุกปีนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทำเพิ่มนะครับ โทรมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ